สนับสนุนรายการโดยโกฟิล์ม มันส์ทุกคัท
ถ้าคุณถามว่าหนังในดวงใจของคอศิลปะคือเรื่องอะไร คอศิลปะหลายคนอาจตอบว่ามันคือหนังเรื่อง Great Expectation ปี 1998 ผลงานชิ้นที่ 2 ในฮอลลีวูดของผู้กำกับชาวเม็กซิกันอัลฟองโซ กัวรอง เจ้าของ 2 รางวัลออสการ์จากหนังเรื่องโรมาในปี 2018 และหนังเรื่อง Gravity ในปี 2013 หนังเรื่อง Great Expectations เนี่ยดัดแปลงจากนวนิยายคลาสสิกชื่อเดียวกันของชาลส์ ดิกเกนด้วยความสวยงามของการกำกับภาพ แสงสี และดนตรีประกอบอันไพเราะเพราะพริ้ง บวกการแสดงอันเข้มข้นสมจริงสมจังของเหล่านักแสดงในเรื่อง ก็ทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังในดวงใจของใครหลายๆคนไปได้อย่างไม่ยาก โทนสีเขียวที่โดดเด่นในหนังที่ใครได้ดูต่างก็เป็นต้องหลงรัก นั้นมีความหมายแฝงอันลึกซึ้ง เพราะในวัฒนธรรมลาตินอเมริกัน สีเขียวนั้นมีความหมายถึงความหวัง และเป็นชื่อหนังเรื่องนี้ในภาษาสเปนในช่วง pre-production ที่มีชื่อว่า Grandes Esperanza ซึ่ง Esperanza เนี่ยในภาษาสเปนนั้นมีความหมายว่าความหวังเหมือนกัน องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งของหนังที่ไม่อาจละเลยและหลงลืมได้ก็คือเหล่าบรรดาภาพวาดอันสวยงาม สื่อความหมาย และเป็นดังเครื่องมือสื่อความในใจของพระเอกของเรื่องอย่างฟินที่แสดงโดยอีธานฮอคที่ส่งผ่านไปถึงนางในดวงใจของเขาอย่างเอสเตล่าที่แสดงโดยกวินเนธ พาลโทร คุณหนูรูปงามจากตระกูลไฮโซ ซึ่งเป็นเหมือนดอกฟ้าผู้อยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับหนุ่มชาวประมงอย่างเขา และตัวเขาเองก็ไม่กล้าเผยความในใจ และทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการเฝ้ามองและวาดภาพของเธอภาพแล้วภาพเล่า ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ จนในที่สุดวันหนึ่งเธอก็จากเขาไปโดยไม่กล่าวคำลา แต่ด้วยโชคชะตาหรือพรหมลิขิตหรืออะไรก็ตามแต่ ที่ชักพาให้ฟินได้มีโอกาสบินลัดฟ้าไปแจ้งเกิดเฉิดฉาย เป็นศิลปินหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงในมหานครนิวยอร์กที่เอสเตล่าอาศัยอยู่ ท่ามกลางผู้คนมากมายมหาศาลในเมืองใหญ่แห่งนั้น ทั้งคู่บังเอิญได้พบกันอีกครั้ง และจะด้วยพลังของศิลปะ หรือสถานภาพที่เปลี่ยนไปเป็นศิลปินชื่อดัง เอสเตล่าค่อยๆละลายความเย็นชา และหันมาสานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฟินอีกครั้ง จนในที่สุดเขาก็ได้สมรักเธออย่างที่ใจปรารถนา แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แค่ข้ามคืน ก่อนที่เธอจะจากลาเขาไปอีกครั้งก็ตาม เอาจริงๆแล้วฉากที่นางเอกย่างเท้าเข้ามาในห้องพระเอก โดยไม่กล่าวคำพูดคำจา แล้วค่อยเปลื้องเสื้อผ้าจนเหลือแต่ร่างกายเปลือยเปล่าให้เขาได้วาดภาพเนี่ย เป็นอะไรที่งดงามและเร้าอารมณ์มากกว่าฉากเลิฟซีนในเรื่องเสียอีก ซึ่งผลงานภาพวาดของพระเอกทุกชิ้นที่อยู่ในหนัง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่สำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ มันจึงดูมีความเป็นเอกภาพและสอดรับกับหนังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแยกไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาภาพ portrait ของเหล่าบรรดาดารานำของเรื่อง ทั้งโรเบิร์ต เดนิโร คริส คูเปอร์ คิม ดิกเกนส์ แอน แบนครอฟ รวมถึงภาพของกวินเนธ พาลโทรของนางเอกของเรื่องที่โคตรสวยจับใจจริงๆอะไรจริง และศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ ก็ไม่ใช่ศิลปินไก่กาอาเร่ที่ไหน แต่เป็นศิลปินชาวอิตาเลียนผู้มีชื่อว่า Francesco Clemente Francesco Clemente เกิดในปี 1952 ที่เมืองเนเปิลประเทศอิตาลี เดิมทีเนี่ยเขาศึกษาด้านสถาปัตยกรรมที่มหาวิทยาลัยแห่งโรม ก่อนที่ผันตัวมาเป็นจิตรกรจากการฝึกฝนด้วยตัวเอง ผลงานของเคลเมนเต้ในช่วงแรกได้บันดาลใจจากความคิดหลากหลายของนักคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกรกอรี เบสเซน วิลเลียม เบลก อัลเลน กินสเบิร์ก หรือแบบในนักคิดนักปรัชญาชาวอินเดียอย่างกฤษณมูรติ เคลเมนเต้เนี่ยหลงใหลในปรัชญาตะวันออกอย่างมาก ซึ่งก็ส่งอิทธิพลถึงแนวคิดในการทำงานศิลปะของเขาด้วยเช่นกัน เคลเมนเต้เข้าร่วมกับกลุ่มศิลปินแนวทรานสวองกาเดหรือทรานสวองกาเดียที่มีความหมายเดียวกับ Neo Expressionism ในเวอร์ชันอิตาลี ซึ่งศิลปะในแนวนี้เน้นการถ่ายทอดความฝันและจินตนาการออกมาในรูปแบบของงานศิลปะที่มีลักษณะคล้ายกับภาพหลอน ใช้สีสันหม่นมัวฟุ้งฝัน และมีการถ่ายทอดผลงานที่ไม่มุ่งแสดงออกถึงความเป็นจริง อย่างเคร่งครัด แต่เน้นการแสดงออกอย่างฉับพลันจากหัวใจจิตใต้สำนึก และสัญชาตญาณอันใสซื่อบริสุทธิ์ ทรานสวองกาเดียเป็นกระแสเคลื่อนไหวทางศิลปะที่ย้อนกลับไปสู่การทำงานแบบพื้นฐานที่ศิลปินต่างลงมือทำงานด้วยตัวเองอย่างงานจิตรกรรม ประติมากรรม วาดเส้น แล้วก็หวนกลับไปที่การงานศิลปะในแบบรูปลักษณ์หรือ figurative art ที่เน้นการนำเสนอภาพร่างกายของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก ในยุคสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยที่งานศิลปะแบบ conceptual art หรือ minimalism ซึ่งเป็นกระแสเคลื่อนไหวทางศิลปะที่เน้นความคิด โดยที่ศิลปินไม่จำเป็นต้องทำงานด้วยตัวเองด้วยซ้ำกำลังเฟื่องฟูไปทั่วโลก แต่ศิลปะทรานสวองกาเดซึ่งบัญญัติโดยอาเชลี โบนิโต โอลิวานักวิจารณ์ศิลปะชาวอิตาเลียน ที่แปลจากภาษาอิตาเลียนที่แปลว่าเหนือล้ำกว่าอวองการดหรือเหนือล้ำกว่าพวกหัวก้าวหน้า ซึ่งในหนึ่งเนี่ยเป็นการขิงศิลปินหัวก้าวหน้าอย่าง conceptual art และ minimalism ซึ่งกำลังเฟื่องฟูอยู่ในยุคนั้นนั่นเอง เคลเมนเต้เองก็เป็นศิลปินที่ทำงานโดยใส่ความรู้สึกและประสบการณ์ในชีวิตเป็นเหมือนเชื้อไฟให้งานศิลปะของเขา เขาเดินทางอาศัยและทำงานอยู่ในหลายประเทศ ทั้งอิตาลีสหรัฐอเมริกา อินเดียและหลายประเทศทั่วโลก ปัจจุบันเคลเมนเต้พำนักและทำงานอยู่ในนิวยอร์กและกรุงพาราณสีประเทศอินเดีย เคลเมนเต้ทำงานจิตรกรรมในหลากสื่อหลายเทคนิค ทั้งสีน้ำมัน สีน้ำ สีพาสเทล วาดเส้นดินสอหมึกดำ สีชอล์ก เขาถ่ายทอดผลงานออกมาอย่างอิสระเสรี โดยไม่ยึดติดความเป็นจริง คล้ายกับภาพวาดของเด็กๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเฉียบขาดมั่นใจตามแบบของศิลปินผู้เจนจัดในฝีมือ นักวิจารณ์ศิลปะบางคนตั้งข้อสังเกตว่าผลงานของเคลเมนเต้มีรูปแบบคล้ายงานศิลปะในกระแสเคลื่อนไหวเซอร์เรลิซึมโดยเฉพาะยิ่งการแสดงออกเรื่องราวทางเพศอย่างโจ่งแจ้งชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันงานของเคลเมนเต้ก็แตกต่างจากกลุ่มเซอร์เรลิซึมอย่างมาก เพราะงานเคลเมนเต้หลายครั้งได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญาทางศาสนาทั้งคริสต์และฮินดู ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างมากสำหรับกระแสเคลื่อนไหวทางศิลปะเซอร์เรลิสแม้แต่ภาพวาดที่เคลเมนเต้แสดงออกถึงเรื่องราวทางเพศ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกามสูตรของฮินดูนั่นแหละ ผลงานของเคลเมนเต้เองก็เคยถูกนำมาจัดแสดงในเทศกาลศิลปะบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ครั้งที่ 1 ในปี 2018 และเป็นภาพวาดที่ทำงานร่วมกับศิลปินแบบประเพณีของอินเดียด้วยเหมือนกัน ผลงานศิลปะของเคลเมนเต้เนี่ยถูกจัดแสดงในหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์ชั้นนำทั่วโลก ทั้งในกรุงโรม กรุงฟลอเรนซ์ และกรุงเนเปิลประเทศอิตาลี ทั้งในเมืองนิวยอร์ก เมืองแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา หรือเมืองบิลเบาในประเทศสเปน เมืองดับลินในประเทศไอร์แลนด์ หรือเมืองแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนีบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเคลเมนเต้เนี่ยรักหนังและเข้าไปมีส่วนร่วมกับหนังหลายต่อหลายเรื่อง นอกจากจะเป็นศิลปินที่อยู่เบื้องหลังผลงานศิลปะอันสวยงามในหนัง Great Expectation แล้ว ในฉากหนึ่งเนี่ยพระเอกของเรื่องอย่างฟินก็กล่าวถึงเคลเมนเต้ขึ้นมาแวบหนึ่งด้วยไปหาดูเอง เคลเมนเต้ยังเคยรับบทนำในหนังอิตาลีอย่าง Il Teppista ในปี 1994 และเป็นดารารับเชิญแบบฮาในหนังฮอลลีวูดอย่าง Good Will Hunting อันนี้อยู่ตรงไหนก็ต้องไปหาดูเองเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เคลเมนเต้ยังเคยปรากฏตัวในหนังสารคดีอัตชีวประวัติของตัวเองอย่าง Three Worlds ที่กำกับโดยเคียร่าเคลเมนเต้ลูกสาวของเขาเอง ปัจจุบันฟรานซิสโกเคลเมนเต้ถึงแม้จะมีอายุ 70 กว่าปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานด้วยแรงบันดาลใจและพลังสร้างสรรค์อันไม่เสื่อมคลาย ถ้าฟังแล้วถูกใจก็รบกวนช่วยกดไลค์หรือ Subscribe ช่อง Art is Art อะไรแม่งก็เป็นศิลปะกันได้นะครับ ติดตามเรื่องราวทางศิลปะสนุกๆ ไม่ต้องปีนกระได เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังกันได้ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยโกฟิล์ม มันส์ทุกคัท